สวัสดีครับ ข่าวดีนะครับ ตอนนี้ Canva นะครับสามารถอัปโหลดไฟล์ PDF เข้ามาใช้งานในเว็บ Canva ได้แล้วนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้นะครับเราจะอัปโหลดนะนะครับ อย่างเช่นเราสร้างสร้างใบงานนะครับ สร้างใบงานแบบนี้นะครับ แล้วจะไปอัปโหลดนะอัปโหลด ผมก็ไปเลือกอัปโหลด PDF แบบนี้ PDF ตรงนี้ครับ คลิกแล้วก็อัปโหลดเข้ามา ก็รอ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  ปรากฏว่า ไม่เข้ามาครับ เข้ามาไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้อัปโหลดเข้ามาได้นะครับ แต่ไม่ใช่อัปโหลดตรงนี้นะครับ เราจะอัปโหลดอย่างไรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดหน้านี้ออกก่อนนะครับ เราจะอัปโหลดอย่างไรนะครับ ที่ตรงนี้ครับ ถ้ามันไม่ขึ้นตรงกำหนดเองอัปโหลดตรงนี้เรามาคลิกที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วมันก็จะกำหนดขึ้นมานะครับ จากนั้นมาที่อัปโหลดครับคลิกเข้ามา แล้วเราลองไปเปิดไฟล์ PDF ของเรานะครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ เราคลิกแล้วลากเข้ามาเลย เป็นไงครับ ก็จะมีข้อความบอกว่า วางเพื่ออัปโหลดไฟล์ของคุณครับ วาง นี่ครับ ไฟล์ก็จะเข้ามาเลย แบบนี้นะครับ เมื่อเข้ามา ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือแบบเป็นภาษาไทยนี่ก็ต้องได้แก้ไขนะครับ ต้องแก้ไขนะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยค่อนข้างจะมาโดยไม่ต้องได้แก้ไขนะครับ ตรงนี้เราก็มาแก้ไข แก้ไขคำนะครับ ให้ถูกต้อง นี่นะครับ เราจะแก้ไขชื่อกุลชั้นเลขที่แบบนี้นะครับ แก้ไขตรงนี้ก็แก้ไขนะครับคำชี้แจงบางคำมันก็เว้นระยะห่างออกไปนะครับ เว้นช่องไฟออกไปบางคำเนี่ยก็มีสระเพิ่มเข้ามาแบบนี้นะครับ นี่เราก็ต้องแก้ไขนะครับค่อยๆแก้ไขไปทุกคำทุกคำนะครับ ในกรณีที่เป็นภาษาไทยนะครับ มันก็จะเนื่องจากว่า Canva เนี่ยนะครับ ก็ไม่เข้าใจในเว็บไซต์ Canva ก็จะไม่เข้าใจเรื่องของภาษาไทยนะครับ ถ้าแบบนี้เราก็ต้องอาศัยการแก้ไขนะครับ แล้วก็ปรับแก้เมื่อเรานำเข้ามาใน Canva แล้วนะครับ แบบนี้ครับเราก็แก้ไขไปเรื่อยๆ แก้ไขไปเรื่อยๆทุกคำนะครับ โอเคครับ นี่คือเราสามารถนำไฟล์ PDF นะครับ เข้ามาใน Canva ได้แล้วนะครับ ตามที่วิธีการที่ผมได้แนะนำไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ